พูดตรงๆว่าการเลี้ยงดูเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้เหมือนไก่ทั่วไปพี่ด้วยความมันมาจากต่างประเทศนะพี่ถ้าเกิดเราเลี้ยงรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยความแข็งแรงในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อาหารนี่อาหารอะไรครับพี่
อาหารผมก็มีตั้งแต่อาหารที่เราปรุงเอง
ไอไก่ทั่วไปกินได้ไหมอาหารไก่ทั่วไปเนี่ย
เหมือนได้หมดพี่ได้หมดได้หมดกินอาหารไก่ทั่วไปก็ได้มันก็ต้องอยู่เทคนิคของแต่ละคนด้วยพี่ว่าเราจะทำยังไง
เหรออ๋อ ใช่
ว่าจะให้อร่อยเฮ้
แต่ละพื้นที่ด้วย
ใช่พี่ถูกต้องพื้นที่ผมเนี่ยเลี้ยงยากที่สุดละ
อืม
ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าหนึ่งความชื้นสูงพี่
ครับ
ไก่เนี่ยจริงๆผมมองนี่นะคนที่เลี้ยงมีน้ำอยู่ข้างใต้เนี่ยผมว่าน่ากลัวเพราะหนึ่งมีความชื้นสูงไก่ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะสมกับความชื้นฉะนั้นของผมเนี่ยมันมีน้ำล้อมกรอบอย่างนี้เลยถ้าเลี้ยงตรงนี้ได้นะพี่หมายความว่าเลี้ยงที่อื่นที่ง่ายกว่าแต่สุดท้ายข้อมูลเรื่องเรื่องการตลาดเนี่ยผมอาจจะแนะนำพี่ได้
ครับ ครับ ความชื้น เลี้ยงที่ไหนก็ได้อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เชื่อไหมว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากตัวเอง หนึ่งเรามีความมีวินัยมีการแก้ปัญหาแบบไหนนะครับมีความอดทนแค่ไหน
อืม ครับผม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยแต่ละคนมีไม่เท่ากัน
อืมใช่
นะแล้วเราต้องศึกษาตลาดท้องถิ่นที่เรามีด้วยแล้วศักยภาพของเราในการแตะตลาดออนไลน์ว่าไปได้ไกลแค่ไหนด้วยตรงนี้นะครับพี่
ใช่ ครับ อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้ผมพามาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับมากันที่ฟาร์ม Harvest Moon Valley นะครับผม เป็นฟาร์มที่เลี้ยงไก่นะครับเขาเรียกว่าราชินีไก่เนื้อนะครับเป็นไก่ที่ถือได้ว่าแพงที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยววันนี้ เขาจะมีขั้นตอนการเลี้ยงและวิธีการดูแลยังไงงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับผมชื่อ หนุ่ยนะครับกิตรัตนานุรักษ์ครับเป็นเกษตรกรประจำฟาร์ม Harvest Moon Valley ครับ
ครับผม
ครับ
พี่ไก่ของพี่นี่สายพันธุ์อะไรนะพี่
ไก่ของผมจริงๆเลี้ยงหลายสายพันธุ์ครับแต่ว่าที่พี่เกริ่นออกมาเมื่อกี้คือไก่เบสครับพี่เป็นราชินีไก่เนื้อครับผม
อืมทำไมถึงเป็นราชินีไก่เนื้อครับพี่
ครับ ด้วยความที่จริงๆแล้วถ้าเราไปอ่านประวัติของไก่เบสเขาบอกว่าเป็นเป็นทั้ง king และ queen นั่นหมายความว่าเขามีรสชาติที่อร่อยครับมากครับพี่ครับ
ครับ อืมครับผมครับผม
ซึ่งผมไม่ได้พูดเองนะครับว่าอร่อยแต่เป็นเป็นการพูดของอ่าเขาเรียกว่าคอลัมนิสต์หรือว่าอ่าผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องการกินการดื่มอ่าแล้วก็เชฟ
อืม
อ่าที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับ
อืมเมื่อกี้ผมก็ชิมมาละ
ครับ ครับ
อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับถึงคือไม่มีประสบการณ์แต่ผมอร่อยจริงครับอร่อย
<laughs> ครับ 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 ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยววันนี้ยังไงผมรบกวนพี่พาไปดูหน่อยนะครับว่าพี่มีขั้นตอนการเลี้ยงยังไงการดูแลยังไงนะครับนะครับเนาะ
ครับ ครับ ยินดีครับพี่
ครับผมไปทางไหนดีครับพี่
ครับเชิญทางนี้ครับพี่ครับ
ครับผมคัรับไปกันครับผม
คร บ ครับ
ครับผมตรงนี้ในโซนของอะไรครับพี่ตรงที่เราจะเดินมาตอนนี้
ครับพี่ ตรงนี้เป็นโซนของอ่าจริงๆเราทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับหรือว่าการปลูกพืชตามปฏิทินดวงจันทร์ครับ
ครับผม ครับผม
หรือว่า Biodynamic Farming แต่ว่าพอเราทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์ปุ๊บเรามีไก่เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงในฟาร์มเพื่อจะใช้ปุ๋ยในการทำเกษตรอินทรีย์
ครับ ครับผม
เราก็เลยมีโผล่ขึ้นมามีคาเฟ่เราไม่มีที่ต้อนรับเพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจในการเกษตรมาเราก็เลยตั้งคาเฟ่ขึ้นมาในฟาร์ม
อืม ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อครับผม
ใช่ครับเป็นคาเฟ่ไม้ไผ่ ซึ่งเป็นวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ครับ
อืมครับผมนี่ก็คือโซนทั้งหมดของคาเฟ่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่ถูกต้องครับพี่
แถวนี้ แล้วก็ตรงที่เป็นหลังเป็นหลังนี่คืออะไรครับพี่
เป็นหลังนั่นคือเป็นฟาร์มสเตย์สำหรับเพื่อนชาวต่างชาตินะครับที่สนใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับเรื่องการใช้วัสดุไม้ไผ่ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เขาสนใจที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นที่นิยมมากสำหรับชาวต่างชาติครับพี่
อืม อืม
ครับ
อืมครับผมก็คือเขาเรียกเรียกว่าอะไร อ่ากึ่ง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 ฟาร์มกึ่งโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ป่ะ
ใช่ครับก็เป็นฟาร์มที่เป็นที่เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วเป็นฟาร์มสเตย์ครับด้วยครับ
อ๋อฟาร์มสเตย์โอเค
ใช่ครับพี่
อืมครับผมงั้นมาในส่วนของไก่ครับพี่
ครับ ครับพี่
ตอนนี้พี่เลี้ยงอยู่ตรงไหนครับไก่
ผมเลี้ยงอยู่ด้านหลังซึ่งปัจจุบันนี้กำลังปรับปรุงอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้าไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับในเมื่อพี่มาแล้วผมจะพาพี่เข้าไปดูนะครับได้แล้วครับพี่
โอเคครับผมขอบคุณมากครับงั้นเราไปดูฟาร์มไก่กันครับผม
ยินดีพี่ ครับพี่
ครับผมครับผม
ครับ
ครับผมพี่ตรงนี้เป็นโซนของอะไรครับพี่
ครับโซนนี้ก็เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับพี่ที่ทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหมดเหมือนกัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นไก่เบรสครับที่พี่ๆเห็นกันอยู่นะครับก็จะมีไก่เบรสส่วนใหญ่สีขาวนี่ก็จะเป็นไก่เบรสหมดเลยซึ่งเป็นไก่เนื้อนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีถ้าเป็นสีโทนสีทองทองก็จะเป็นไก่เหวินชางครับพี่แล้วก็จะมีไก่ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นไก่ของฟาร์มเราเองชื่อว่าไก่ Harvest Moon เหมือนกันครับ
Harvest Moon
ครับซึ่งก็ยังไม่ได้ให้ใครลองชิมดูนะครับก็ตอนนี้กำลังทดลองอยู่
อ๋อเป็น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 ชื่อฟาร์ม
ใช่ครับพี่เรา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 มีสายพันธุ์เราสามารถผลิต
อ๋อ
ไก่ของตัวเองขึ้นมาได้เพื่อเพื่ออะไรพี่เพื่อเพื่อที่จะสร้างความเป็นท้องถิ่นครับพี่
อืม ครับผม
ครับ
ครับผมอย่างไก่ไก่เบรสนี่ไก่เบรสเนาะ
ครับ ครับพี่
อ่ามาจากเป็นเป็นของไก่ประเทศอะไรครับพี่เนี่ย
ต้นตำรับมาจากประเทศฝรั่งเศสครับพี่
อ๋อจากฝรั่งเศส
ครับ
แล้วล่าเหวินเหวินชางเนี่ย
เหวินชางต้นตำรับมาจากเกาะไหหลำประเทศจีนครับพี่
อ๋อก็คือเขาก็อยู่ด้วยกันได้เนาะ
ครับ อยู่ได้พี่อยู่ได้สบายเลยครับพี่
อืม ลักษณะของมันนี่คือยังไงครับไก่เบสครับพี่
ไก่เบสไก่เบสลักษณะก็จะคล้ายๆธงชาติฝรั่งเศสเลยครับพี่ซึ่งไก่เบสจะมีหงอนสีแดงลำตัวขนสีขาวนะครับพี่
ครับผม
และแข้งเขาจะเป็นสีน้ำเงินครับพี่
อ๋อขาอ๋อขาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน ใช่ครับพี่สีน้ำเงิน
อืม
ทีนี้จริงๆไก่เบสก็ไม่ได้จำกัดอยู่ว่ามีแค่สีขาวอย่างเดียวครับพี่จริงๆไก่เบสก็มีสีบลูนะครับสีน้ำเงินสีดำหลากหลายแต่ที่นิยมที่สุดก็จะเป็นสีขาวครับพี่
ครับผม อื
ครับ
มครับผมครับอย่างผมผมอยากรู้ว่าไอ้ไก่เบรดเนี่ยเขาเขาเลี้ยงนี่คือเขาเลี้ยงขายสายพันธุ์หรือขายเนื้อครับพี่
ครับ ปกติแล้วพี่ก็ จริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงไก่สายพันธุ์แท้นะพี่ มันจะทำให้เราอ่าเขาเรียกว่าครับมันจะทำให้เราขายได้หลาย step นะครับพี่
ครับผม
แต่ถ้าเราเลี้ยงไฮบริดหรือว่าเรารับไก่เนื้อมาจากบริษัทใหญ่ๆเราก็ขายได้ step เดียวคือเลี้ยงแล้วก็ขายออกไปใช่ไหมพี่หรือว่าเราเลี้ยงไก่ไข่เราก็จะเลี้ยงขายได้แค่ไข่
อืม อ๋อ
ประตูของไข่เราจะไปที่ไม่เกินใบละห้าบาท
ครับ
goal ของเราและเป้าหมายแต่ว่าถ้าเป็นไก่สุขภาพก็จะไปได้ไม่เกิน เจ็ดแปด บาทแล้วแต่การทำตลาดของเราแต่ว่าถ้าพี่เลือกเลี้ยงสายพันธุ์แท้ไก่เบรสเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของไก่เบรสคือการเลี้ยงเนื้อเลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อเพราะว่าเนื้อเขามีความพิเศษใช่ไหมครับพี่
อืม ครับ ครับผม
แต่ทีนี้ก่อนที่เพื่อนๆเกษตรกรหรือพี่ อ่าจะไปถึงไก่เนื้อได้เนี่ย มันสามารถช่วยเราแบก cost ราคาต้นทุนระหว่างที่เราจะไปถึงเป้าหมายเราได้ด้วยพี่นั่นหมายความว่าเราขาสามารถขายไข่เชื้อได้ใช่ไหมครับพี่เราสามารถขายลูกไก่ได้เราสามารถขายไก่ที่ไก่รุ่นโตขึ้นมาหน่อยได้
อืม ครับ
ขายได้เป็นหลาย
อืม
step ครับพี่จะขายตั้งแต่เป็นตัวเลยก็ได้แล้วก็ขายเป็นไก่เนื้อก็ได้ครับพี่การเลี้ยงดูนะพี่ผมต้องต้องต้องพูดตรงๆว่าการเลี้ยงดูเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้เหมือนไก่ทั่วไปพี่
อืม ที่ฟาร์มพี่เลี้ยงอ่ะ ครับผม
อันนี้เทคนิคมันด้วยความมันมาจากต่างประเทศนะพี่ถ้าเกิดเราเลี้ยงรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยความแข็งแรงในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับพี่
อืม
เหมือนกันเด้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็เราเลี้ยง เขาเรียกว่าเราก็มีต้นทุนการจ่ายค่าไก่ในราคาเท่ากัน
ครับ
นะพี่เนาะอาหาร ไก่ส่วนใหญ่จะกินไม่เกินร้อยกรัมเหมือนกันถ้าโตมาแล้วนะครับ
อาหารนี่อาหารอะไรครับพี่
อาหารผมก็มีตั้งแต่อาหารที่เราปรุงเองนะพี่เนาะ
อ๋อ
เราปรุงขึ้นมาเองแล้วก็อาหารที่เล็กๆหน่อยๆตอนที่เขาท้องเขายังไม่แข็งแรงอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยผมก็จะทำอาหารสำเร็จไว้
ไอไก่ทั่วไปกินได้ไหมอาหารไก่ทั่วไปเนี่ย
เหมือนได้หมดพี่ได้หมดได้หมดกินอาหารไก่ทั่วไปก็ได้
เหรออ๋อ ครับผม
มันก็โตเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่ถามว่ามันก็ต้องอยู่เทคนิคของแต่ละคนด้วยพี่ว่าเราจะทำยังไง
ใช่
ว่าจะให้อร่อยเฮ้
แต่ละพื้นที่ด้วย
ใช่พี่ถูกต้อง
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไก่เบรสตรงเนี้ยเลี้ยงอยู่บนดอยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าถ้าสมมติเรานำไปเลี้ยงข้างล่างเนี่ยครับมันเลี้ยงได้ไหม
ครับ เลี้ยงได้พี่ไม่ยากครับ
เลี้ยงได้เหมือนกัน
เลี้ยงได้ครับพี่
เรื่องสภาพอากาศไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
อืม
ผมคิดว่าใน ช่วง สี่ห้า ปีก่อนนะที่จังหวัดระยองนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขานำเข้ามาก่อนโควิด
ครับ ครับ
เขาก็เลี้ยงอยู่ที่ระยองไม่มีปัญหาอะไรครับพี่ ครับ
อืม
เลี้ยงได้ครับพี่
อ๋อโอเคโอเคแล้วทีนี้ผมอยากเห็นที่อยู่มันพี่ความเป็นอยู่ของมันคือบ้านของมันเนี่ยพี่เอาเก็บไว้ตรงไหนยังไง
ครับ โอเคพี่จริงๆบ้านของมันก็คือ
อ่า
เนี่ยฮะ อันนี้คือ
อ๋อก็คือเล้าไก่แบบบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่ใช่พี่นี่แหละเราก็ทำธรรมดาไม่ไม่มีอะไรพิเศษนะพี่นะ ฮะแต่ว่าเราก็ต้องรู้เทคนิคเขาเรียกว่าอะไรรู้เทคนิคในการจัดการฮะ
อ๋อนี่นะครับ ครับผมอันนี้
เห็นความเห็นในความเห็นมันง่ายแล้วเข้าใจในการทำพี่
ครับอันนี้คือเราก็เอาแกบรองพื้นเนาะ
ครับ ใช่ถูกต้องถูกต้องพี่ถูกต้อง
แล้วพื้นข้างล่างนี่เป็นอะไรครับพี่
อ่าเป็นซีเมนต์ครับพี่
อ๋อเป็นซีเมนต์
ใช่ครับพี่
แล้วก็เราก็เอาแกบลง
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วก็แขวนที่ให้อาหารไก่คือปกติเหมือนเลี้ยงไก่ทั่วไป
ใช่ถูกต้องครับ พอดีตอนนี้กำลังอ่าเรายังไม่ได้ติด nipple นะพอดีซ่อมแซมใหม่ลงนี้ลงนี้ทำมานาน
ครับผม อ๋อครับผม
<laughs> แล้วเราก็เลยต้องซ่อมแซมใหม่ก็เลย
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่พี่
ครับผม
อะเพราะว่าช่วงนี้กำลังซ่อมซ่อมแล้วก็สร้างใหม่พี่ครับ
อืมอยู่ในช่วงปรับปรุงเนาะ
ใช่ครับพี่
อืมอันนี้คือใช่หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยไก่เบรสเนี่ย
ใช่พี่ถ้าสีดำๆพี่เห็นเป็นประดู่หางดำเนาะพี่
อ๋อนี่ประดูหางดำ
ประดู่หางดำครับ
สีเอ่อออก
สีทองคือไก่เหวินชางเหวินชางตัวนี้ดูแล้วเนี่ย
กอง หวนช้างนะครับเนาะแล้วเรื่องโรคครับมีอะไรเป็นห่วงไหมครับไก่ตัวนี้เรื่องโรค
เรื่องโรคครับเรื่องโรคผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆเลี้ยงในผมพื้นที่ผมเนี่ยเลี้ยงยากที่สุดละ
อืม
ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าหนึ่งความชื้นสูงพี่ไก่เนี่ยจริงๆผมมองอย่างนี้นะคนที่เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงอ่ามีน้ำอยู่ข้างใต้เนี่ยผมว่าน่ากลัวเพราะหนึ่งมีความชื้นสูงไก่ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะสมกับความชื้นนะ
ครับ ครับ ความชื้น ครับผม
พี่อ่าคนที่เขาเลี้ยง อยู่บนน้ำได้ต้องยืนกรงแล้วกินกับยาถึงอยู่ได้
อ๋อ
ฮะมันถึงจะอยู่ได้ฉะนั้นของผมเนี่ยมันมีน้ำล้อมล้อมกรอบอย่างนี้เลย
ครับ
ความชื้นสูงมาก สูงมากๆฮะอ่าถ้าถ้าเลี้ยงตรงนี้ได้นะพี่หมายความว่าเลี้ยงที่อื่นนี่ง่ายกว่า
อืม เรียนที่ไหนก็ได้
ที่ไหนกว่าผมหลายเท่าแต่ต้องเข้าใจนะพี่แต่ถ้าผมลงไปเลี้ยงข้างล่างเนี่ยคือเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องหมูสำหรับผมเลยง่ายมาก
อืม อืม
ฮะแต่ว่างานของเราจะเยอะขึ้นเนื่องจากพื้นที่เรามีความชื้นสูงครับพี่
อืม ครับ
ครับ
ตัวผู้กับตัวเมียนี่มันต่างกันตรงไหนไหม
ตัวผู้ก็จะมีขอหงอนนะพี่เนาะหงอนสีแดงๆครับพี่เนาะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวเมียมันก็
เหมือนไก่บ้านเหมือนไก่บ้านเรา
จะมีใช่ถูกถูกต้องครับพี่แต่บางพันธุ์ที่มันมีสีอื่นบนนี่คือการทดลองผมเพราะเพราะว่าไก่ของผมเนี่ยจะมีทุกตัวนะพี่ที่ออกมาจะมีสายรัดขาหมด
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
<laughs> จะไม่มีไก่ตัวไหนไม่มีสายรัดขาไม่งานเราเยอะมากพี่แม้แต่แค่งานสายตัดติดสายรัดขาก็เยอะมาก
รัดไว้ทำไมครับพี่
รัดไว้หนึ่ง อายุครับสองอ่า ผมผสมจากห้องไหนไก่เบสสายพันธุ์ประเทศเดียวกันแต่ผมสลับแล้วผสมกับห้องไหนพ่อแม่ตัวไหน
อ๋อ แต่ละสีแต่ละสีนี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ผมจะต้องรู้จะมีสมุดโน้ตออกมาหมด
อืม อ๋อ
แล้วเราก็เทสด้วยว่าถ้าเราเอาเอาพ่อตัวนี้มาผสมกับตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อ๋ออย่างน้ำเงินกับอะไรน่ะเหลืองเขียว
ใช่ น้ำเงินเหลืองครับ
น้ำเงินเหลืองก็ก็เราก็จดไว้ละ
จดไว้แล้วครับ
สีแดงก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับด้านขวานี่อาจจะเป็นประวัติสุขภาพนะครับด้านซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นประวัติว่า
อ๋อ อืมครับ
ต้นตำรับต้นตอของพ่อแม่พันธุ์มาจากไหน
ต้นสายเป็นยังไงเอาไปไฟกับอะไรมาอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถามเรื่องการขายหน่อย
ครับ
พี่ขายยังไงครับเนี่ย
หนึ่งผมขายออนไลน์นะครับพี่แล้วก็ขายออฟไลน์ครับพี่ออฟไลน์ขายร้านอาหารนะพี่แล้วก็
ครับ ออฟไลน์
เพื่อนๆชาวต่างชาติที่สนใจนะครับในเรื่องของสุขภาพเขาก็จะซื้อครับพี่
ครับ ครับ อืมขายยังไงครับ
ครับ ขายเป็นตัวหรือว่าขายเป็นเนื้อพี่เอาเนื้อก่อนพี่เนาะ
อืม เนื้อก่อนอ่ะ
อ่ะถ้าเป็นเนื้อก่อนนะพี่ครับถ้าเป็นขายปลีกนะพี่เนาะ อ่าผมก็จะขายกิโลละสี่ร้อยบาท
ครับผม
ครับก็จะมีกลุ่มเฉพาะที่ สนใจซื้ออยู่
ครับ
เรื่องสุขภาพ
กลุ่มสายสุขภาพ
ใช่เมื่อกี้พี่ก็ได้ยินที่เขาโทรมาหาผมนะที่ก็โทรถามว่าเรื่องซื้อใช่ครับก็มีพี่มีมีเยอะมากที่เขาสนใจหนึ่งเรื่องสุขภาพเพราะว่าหนึ่งเราสร้างจุดแข็งของเราคืออะไรพี่เรา
อืม อ่ะ อ่าอ่าครับผมครับ ครับ
เราต้องการทำไก่ที่อ่า ปลอดยาปฏิชีวนะแล้วก็ปลอดฮอร์โมนเร่ง
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่
ถ้าออร์แกนิกออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำได้น้อยพี่
อืม
นั้นผมจะทำได้ไม่เยอะถ้าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำได้แค่ผมเชื่อว่าผมทำได้ไม่เกินห้าสิบตัว ไม่เกินนี้จริงๆมันก็ต้องเป็นพรีเมียมอีกอันหนึ่งแต่ถ้าเราทำแบบปล่อย
อืม ครับผม
แล้วก็หนึ่งเราสามารถปรุงอาหารได้เอง
ครับ
ข้าวโพดอ่าเราหาเราสามารถใช้วัสดุของเกษตรกรที่มีอยู่ตรงนี้ได้เอง
ครับ
แต่ในอนาคตต่อไปเมื่อเราโตขึ้นเราจะผลักดันให้เขาในชุมชนของเราชุมชนของเราเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงวิธีนี้แบบไหน
ครับ
เพราะว่าพี่เชื่อไหมว่าไก่ร้อยตัวกินอาหารอยู่ที่สิบกิโลต่อวัน
อืม
นั่นหมายความว่าร้อยตัวสิบกิโลต่อวันอ่าถ้าเกิดว่า
สิบกิโลต่อวัน
อ่า หนึ่งเดือนพี่ก็ต้องสามร้อยกิโลต่อวันใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
ถ้าเกิดแค่ร้อยตัวสามร้อยกิโลต่อวันแล้วถ้าหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นตันต่อวัน
ครับ
ต้องถามคนที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกเขาเอาไปเอามาจากที่ไหนด้วยอันนี้คือในแง่ในแง่ของผมนะอะไรเงี้ยฮะครับครับ
อืม ครับผม อืมแล้วไอ อย่างอย่างเนื้อขายกิโลละสี่ร้อยเนาะ
ครับอันนั้นคือขายขายปลีกนะพี่นะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นของเราเป็นจะเป็นขายส่งครับพี่
ครับผม อืมขายส่งนี่ยังไงครับ
ครับ ขายส่งผมจะมีตั้งแต่ กิโลละสามร้อยห้าสิบลดหลั่นลงมาตามจำนวนการสั่งออเดอร์นะพี่นะจนถึงสองร้อยสามสิบต่ำสุดครับพี่
ครับ ที่สั่งอืม ครับผม
สองร้อยสามสิบจนถึงสามร้อยห้าสิบครับพี่ ครับ
อืมผมอยากรู้ว่าไอ้ไก่เบรสเนี่ยออกครั้งหนึ่งนี่กี่ฟองครับพี่
ครับ ครับ สองร้อยห้าสิบใบต่อปีครับครับ
ไอ้สองร้อยห้าสิบใบต่อปี
ครับ
อันนี้คือต่อตัวหรือต่ออะไร
ต่อตัวพี่
ต่อตัว
ถูกต้องครับพี่ ถูกต้องครับพี่
สองร้อยสิบใบต่อปี ต่อตัวด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมแล้วเราขายนี่เราขายขายยังไงครับขายเป็นฟอง
ไข่มันเราก็จะขายเป็นฟองพี่
ฟองละเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายนะพี่ต้องบอกก่อน
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้ว
ฟองละสองร้อยบาทใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคไม่ขายแล้วโอเค
สองร้อยบาทเพราะมันไม่มีพอใส่ตู้นะพี่เนาะครับ
ใช่ใช่ใช่อืมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะขายอยู่สองอย่างก็คือเนื้อกับอ่าสายพันธุ์คือขายขายขายเขาเรียกว่าอะไรครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ถูกต้อง ครับพี่ ถูกต้องครับพี่ครับ
อืมแต่ส่วนมากที่ลูกค้าที่ติดต่อพี่มานี่ อ่าคือพี่มีที่ส่งประจำอยู่ละ
ถูกต้องครับพี่
อ่าแล้วก็ลูกค้าแบบขาจรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
มีใช่ไหมครับ
มีครับพี่ก็ทุกวันนี้อย่างร้านที่อุดรธานีก็ติดต่อผมมา
อืม ครับ
ให้ผมส่งให้ไปชิมอยู่ตรงนี้ว่า <laughs> ก็คิดว่าน่าจะภายในก่อนกลางเดือนนี้จะส่งให้แต่ละร้านชิม
อืม ทีนี้ ผมถามเรื่องต้นทุนก่อน
ครับ
ต้นทุนต่อเอาเป็นเดือนแล้วกัน
ครับ
ต่อเดือนของพี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่ จากจำนวนไก่
ทั้งหมดไก่ที่มีอยู่ทุกสายพันธุ์ที่ทำอยู่นี่แหละพี่เนาะ
เกือบพันเนี่ย ครับ
ต้นทุนของผมก็อยู่ประมาณ สามสี่หมื่นบาท
เอาต้นทุนก็ประมาณสามสี่หมื่นต่อเดือน
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้รายได้ครับต่อเดือน
รายได้ตรงนี้นะครับรายได้จริงๆอ่ะ รายได้ของฟาร์มทั้งหมดเนาะผมคิดแบบตีรวมกันนะเพราะว่ามันอยู่รวมกัน
ครับ
รายได้ของฟาร์มทั้งหมดของผมก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึงหนึ่งแสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนาะ
อืม
อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆหรือพี่ก่อนนะว่า ผมอ่ะสร้างสร้างฟาร์มเนี่ยเป็นเป็นชุมชนเรียกว่าสร้างชุมชนขึ้นมาโดยมีเพื่อนที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยทำร่วมกัน
ครับผม
นะโดยแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนคิดไอเดียและเป็นคน อ่า
เป็นหัวเป็นแม่งาน
จะหัวหอกจัดการทั้งหมดจัดการทั้งหมดแต่เราเริ่มจากที่เราไม่มีทุนเลยสักบาทเลย
อ่าอ่าโอเค ครับผม
นะเป็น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 ผมลิขิตที่ทำให้ผมมาทำที่นี่
อ่า
ฮะ
ทีนี้ พี่มีอะไรฝากถึงเกษตรกรที่เขาแบบเห็นดูรายการแล้วเขาอยากเอออยากสนใจอยากจะเลี้ยงอย่างเงี้ยครับพี่พี่มีอะไรแนะนำให้เขาบ้างครับ
ถ้าให้ผมฝากอะไรเกี่ยวเรื่องไก่เบสหรือว่าไก่เหวินชาง
ครับ
ผมมองว่าระยะปีแรกอ่ะเราลองเลี้ยงอะไรที่มันเป็นตัวโตๆใหญ่ๆก่อนอย่างพวกไก่ ไก่ไฮบริดก็ได้นะฮะ
อ่า
ให้เรามีประสบการณ์สักปีรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบก่อน แล้วเราค่อยตัดสินใจเลี้ยงเลี้ยงนะครับเพราะว่าเราควรจะมีประสบการณ์เราได้รู้ว่าหน้านี้เลี้ยงไก่แล้วเป็นยังไงศึกษาให้ดีก่อนบางทีผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็จะไม่เชื่อในประสบการณ์ที่บอกไปเพราะทุกคนต่างมีเป้าหมายของตัวเองครับว่าเนี่ยเลี้ยงไก่เพราะทุกคนคิดว่าง่ายก่อน
อืมไม่เชื่อก็ไม่ผิดนะ
นะฮะ ใช่ใช่ไม่ผิดพี่แต่ว่า
แต่อยากให้ลองดูฮะ
แต่ว่ามันจะ เราจะเสียต้นทุนไปแต่ถ้าเรามีเป็นคนมีต้นทุนอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
ครับ ครับ
เราต่างที่เราก็ลงทุนในเขาเรียกว่าเราลงทุนในความรู้ประสบการณ์ที่เราจะได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเพื่อนๆเกษตรกรที่มีเงินจำกัดนะฮะเรามีสามหมื่นเราลงปั้งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าผมค่อนข้างจะไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ศึกษา
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
สำคัญเนาะ แล้วก็เริ่มจากเล็กๆไป
ครับ
ลองเลี้ยงดู
ใช่แต่พื้นฐานเราก็ต้องถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องความชอบเรื่องเกษตรกรรมปศุสัตว์เนี่ยมันก็จะทำให้ต่อยอดไปง่ายขึ้นแต่สุดืท้ายข้อมูลเรื่องเรื่องการตลาดเนี่ยผมอาจจะแนะนำพี่ได้
ครับ อ ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เชื่อไหมว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากตัวเอง
อ
หนึ่งเรามีความมีวินัยมีการแก้ปัญหาแบบไหนนะครับมีความอดทนแค่ไหน
ืม ครับผม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยแต่ละคนมีไม่เท่ากัน
อืมใช่
นะแล้วเราต้องศึกษาตลาดท้องถิ่นที่เรามีด้วย
ใช่
แล้วศักยภาพของเราในการแตะตลาดออนไลน์ว่าไปได้ไกลแค่ไหนด้วยตรงนี้นะครับพี่
ครับ อืม ข้อดีแหละพี่ข้อดีที่พี่อ่าเลี้ยงไก่เบสเนี่ยพี่ได้ข้อดีอะไรจากการเลี้ยงไก่เบสบ้าง
จริงๆไก่ไก่ที่ผมเลี้ยงตั้งแต่แรกผมตั้งใจเลยผมไม่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพผมตั้งใจจะเลี้ยงเพื่อที่จะทำเกษตรอินทรีย์
อืม ครับผม
เราต้องการมูลสัตว์เนี่ยเข้ามาใช้ทำปุ๋ย
อืม
เพื่อที่เราจะลดการซื้อจากภายนอกครับพี่เพื่อสร้างความคือเราจะเป็นเราจะพยายามพึ่งพาตัวเองภายในฟาร์มให้ได้โดยที่ลดการซื้อซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสายพันธุ์อะไรเข้ามา
อืม อืม ครับผม
ได้เลยอีกเลยนะครับพี่
อืมเพราะฉะนั้นตอนพี่มาเลี้ยงแรกอันคือตอนคือมันคือเขาเรียกว่าอะไรผลพลอยได้
ครับ ถูกต้องครับพี่
จากการที่พี่ตอนแรกที่พี่จะซื้อมาเพื่อที่จะเอามูลมาเนี่ย
ถูกต้องพี่
มาทำเกษตร
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้อันนี้เป็นหลักเลยไหมตอนนี้
ตอนนี้รายได้แทบจะแบบ อันดับต้นๆของฟาร์มนะครับพี่นะครับพี่
<laughs> อะไรตอน เออ
ต้นๆเลยครับ
ครับผมครับผมครับผมสุดท้ายครับพี่ช่องทางการติดต่อครับถ้าเขาอยากจะติดต่อมาศึกษาดูงานหรือติดต่อซื้อไก่
ต้นๆนะ ครับ ครับ
กับพี่นะครับมีช่องทางไหนบ้างครับพี่
ครับช่องทางของผมก็จะเป็น YouTube แล้วก็เพจนะพี่เนาะ
ครับผม
ชื่อว่า Harvest Moon Valley ครับพี่
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างเนาะ
แล้วก็เบอร์โทรพี่เนาะศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสามหก ห้าสามเก้าสองครับ
ครับผมครับผมพี่ขอบคุณครับพี่สุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับพี่
ครับ ครับ ครับ
ขอขอบคุณพี่หนุ่ย
ครับ
เนาะที่พาผมกับท่านผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับไก่เบสเนาะ
ครับ ครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ